หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมนายนิธิพัฒน์กันตบุตร
แล้วผมภาคินสราวุธวัฒนากรนะครับ
ครับผมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหกนะครับ เลขที่ สิบเอ็ด กับ สิบสามครับ
สิบสามครับ
โอเค ผลิตภัณฑ์ที่เราเนี่ยขายในวันนี้ก็คือ
เทียนหอม
เทียนหอมนะครับเทียนเทียนหอมนั่นเองก็คือชื่อแบรนด์ว่า
พบรักนะครับ
พบรักนะครับพบรัก Candle นะครับ โอเค แล้วก็ก่อนอื่นเลยมาพูดถึงว่าทำไมเราถึงจะต้องมาขายเทียนหอมนี้ เพราะว่าเทียนหอมเนี่ยมันทำให้เราทำไมครับ
เราแบบเขาเรียกว่ามีความผ่อนคลายในการดมในตอนที่เราทำกิจกรรมต่างๆ
ครับ
เช่นของเพื่อนผมนะครับ ก็ชอบอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือครับ
ส่วนผมก็เวลาเล่นเกมบางครั้งเวลาแบบเล่นเกมก็จะมีอารมณ์ร้อนเราก็จะจุดเทียนเพื่อระบายอารมณ์ผ่อนคลายตัวเองนะครับ
อืม ใช่ มันทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น แล้วก็โฟกัสในการทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือจุดประสงค์ของเราว่าทำไมเราถึงขายเนาะ
ครับ
และนี่ก็คือเทียนหอมแบรนด์ Phob Rak ครับ
ไอตัวเทียนหอมของเรานะครับ จะอยู่ที่ตัวกระปุกละ
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับ part ต่อไปเราจะพูดถึงเอ่อต้นทุนและกำไรกันนะครับ
โดยตัวต้นทุนทั้งหมดของเรานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ
ครับผม
ซึ่งในต่อเทียนกระปุกของเราอ่ะ เราจะขายทั้งหมด เก้าสิบเก้า บาท ในตัวต้นทุนต่อหนึ่งกระปุกจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์หกแปด บาทนะครับ
ครับ
ส่วนกำไรก็
ประมาณ สี่สิบ บาท ใช่ครับ
ก็เราก็ได้กำไรก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เกือบใช่เกือบ
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอืม
ใช่ครับ ต่อไปก็เราลงทุนไปทั้งหมดก็ประมาณ พันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ส่วนเราขายไปก็ตอนนี้ก็ได้ทุนคืนแล้ว
ใช่ครับ ครับผม แล้วก็สิ่งที่เราได้ทุนคืนเนี่ย เราก็ยังเหลือ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่เรายังเหลือ เอ่อ เป็นกำไรของเรา ก็คือซอยแว็กอีกกิโลครึ่ง แล้วก็ยังได้กลิ่น กลิ่นน้ำมันหอมระเหยอีกเพียบเลยครับ ใช่ ก็นี่ก็คือกำไรของพวกเรานะครับ เป็นของที่ เอ่อ สามารถต่อยอดในการขายต่อได้เนาะ
ซึ่งแผน
อ่าแล้วก็มีเทียนไส้เทียนอีกเนาะ
แผนของพวกเราก็เราคิดว่าเราจะเปิดขายกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราจบมหกเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ก็เพื่อนอาจจะเอามารีวิวกันเยอะ เพราะว่าในส่วนของเอ่อ
อืม
feedback ที่เราได้ออกมาก็คือเพื่อนหลายๆคนก็ชอบกลิ่นที่เราสกัดขึ้นมากันเองเนาะ แล้วก็ต้องการที่จะซื้อต่อกันในจำนวนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ อืม ต่อไปนะครับจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการทำเทียนของเราเนาะ จะมีอันแรกเลยก็คือน้ำมันหอมระเหยครับ อันที่สองเลยก็คือซอยแว็กครับ หรือว่าไข่เทียนหอมนั่นเอง อันที่สามคือ
ขวดแก้วนะครับ เป็นภาชนะที่เราเอาไว้ใส่
ครับผม แล้วก็จะมีไส้เทียนด้วยเนาะ ไว้ ไว้จุด อืม โอเคครับ ต่อไปมาพูดถึงวิธีการทำนั่นเอง วิธีการทำขั้นตอนแรกคือ
เราจะต้มน้ำให้เดือดนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวเทียนเนี่ยเข้าไปใส่เพื่อละลายนะครับ
ครับผม เนาะ เราเอาอะไรใส่เทียนนะครับ
เป็นตัวเอ่อบีเกอร์เอาเอา
บีเกอร์
soy wax ใส่เข้าไปเพื่อทำการละลายนะครับ
ครับผมให้มันละลายเนาะ หลังจากนั้นแล้วก็เราได้เมื่อเอ่ออี soy wax นั้นมันมันมันเหลวเรียบร้อยแล้วทำไงต่อครับ
เราก็จะเอากลิ่นที่เราตวงอัตราส่วนของสูตรของทางร้าน เอาใส่เข้าไปแล้วคนให้เข้ากันนะครับ
อืม ครับผมกลิ่นของเรามีกลิ่นอะไรบ้างนะครับที่ใช้
ตอนนี้เรามีทั้งหมดสองกลิ่นก็คือกลิ่นหอมหวานที่เราสกัดเป็นกลิ่น original ส่วนอีกกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายเป็นกลิ่นของยูคาลิปตัสนะครับ
ครับผมส่วนกลิ่น original ของเรานะครับก็จะเป็นเอ่อกลิ่นของสีตัวนี้ที่เราผสมกันก็คือกลิ่นวานิลากลิ่นกุหลาบกลิ่นจำปีแล้วก็กลิ่นส้มนะครับก็คือเป็นอัตราส่วนตามที่เรากำหนดไว้แล้วก็ต่อขวดเนี่ยคือ สี่มิลลิลิตร ครับใส่น้ำมันหอมให้สี่ สี่มิลลิลิตร ครับ โอเคต่อไปเมื่อเราใส่น้ำหอมไปแล้วทำไงต่อครับ
อืม เราก็จะเตรียมตัวเอ่อไส้เทียนนะครับ จากนั้นก็ ตั้งให้ตรง
อืม
แล้วก็เทตัวเทียนหอมใส่เข้าไป และรอให้ตัวเทียนเราเย็นนะครับ
ใช่ครับ ก็เมื่อรอเย็นเสร็จแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ขายได้เลยก็จุดได้เลยครับโอเคครับหลังจากที่เราเทเทียนลงไปแล้วเนาะมันก็ยังไม่แห้งใช่ไหม ปึ๊บแล้วก็รอเวลาสักหลายชั่วโมงผ่านไป
สักประมาณครึ่งวันครับ ประมาณครึ่งวันอะไรประมาณนี้
อืม แล้วเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มันแห้งเรียบร้อยแล้วกลายเป็นแบบนี้ครับ
ตอนแรกไส้เทียนนะครับ
นี่
มันจะยาว เราจะใช้ตัวกรรไกรตัดให้ไส้เทียนยาวพอดี
ครับ
เพื่อให้ผู้บริโภคของเราที่ซื้อไปมันจะสามารถจุดไฟได้เลยนะครับ
ใช่ อ่าใช่
จากนั้นเราก็จะแปะตัวสติกเกอร์ผลิตภัณฑ์นะครับ
โลโก้ครับนี่ครับและนี่ก็คือผลสำเร็จของงานของเราเนาะที่มีโลโก้อยู่ ครับ
ก็จะเป็นแบรนด์เทียนหอมของเรานะครับ ชื่อว่าแบรนด์ Phob Rak นะครับ
ใช่ เราก็สามารถจุดได้เลยเนาะใช้ได้ทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับ
ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปครับ
ครับผมใช่เลย
ซึ่งของตัวเราเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราจุดจนมันหมดแล้วนะครับ คุณสามารถเอามาให้ทางร้านเราเปลี่ยนได้ ซึ่งทางร้านเราจะคิดค่าเปลี่ยน เป็นราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทเท่านั้นครับก็คือถ้าเกิดเรานำขวดเก่ามาแลกเนาะหกสิบบาทเท่านั้น
อ่า
อืมและสถานที่ที่เราทำเทียนหอมของเรานั่นก็คือ
ที่ห้องแลบเคมีนะครับของอาจารย์ฉัตรสุดา
ครับผม ใช่ครับชั้นสี่นั่นเอง
ชั้นห้า
ห้า มา
อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อเพื่อซื้อขายสินค้าของเราครับ จะเป็นตัว Instagram ของทางร้านนะครับ
ชื่อว่า
Phob Rak Aroma Candle
Candle อ่าครับใช่ครับสามารถติดต่อได้สั่งซื้อได้เลยนะครับที่
นะครับ
ไอ จี ของเรานั่นเอง
นะครับ
นะ
ก็สำหรับการนำเสนอวันนี้ของเราก็ขอจบเป็นไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์วิโรจน์ที่ทำให้เรามีรายได้ธุรกิจนี้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ